สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดู เครื่อง generator นะครับ 10,000K นะฮะเครื่องนี้ อาการคือ นี่ฮะ เวลาเรากดสตาร์ทนะครับ เวลาเรากดสตาร์ทแล้วจะติดประมาณ 5 วินาทีนะครับ และเครื่องจะดับนะครับ สาเหตุเกิดจาก คือไม่มีไฟจ่ายออกมาให้ระบบนะฮะพอไม่มีไฟจ่ายมาให้ระบบนะครับ ตัวนี้ฮะ ตัว Smart Gen เนี่ยมันจะสั่งตัดให้เครื่องดับทันทีนะครับ ตัดน้ำมันของเครื่องนะฮะ สาเหตุเกิดจากตัวAVR นะครับ เสีย AVR ของเครื่องนะฮะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะหน้าตาของ AVR จะเป็นอย่างนี้ฮะ นี่ครับ มันจะอยู่บริเวณนี้นะครับ จะอยู่บริเวณนี้นะฮะเนี่ยตรงนี้นะครับ นี่ฮะตัวนี้ฮะเสีย ทำให้ไม่มีไฟจ่ายออกหน้าเครื่องนะครับ ตัว Smart Gen มันก็เลยสั่งตัดการทำงานนะครับสำหรับคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับแก่ช่างทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ